เล่นด้วยหน่อยครับพี่
นี่ไม่ต้องมีตี้จริงว่ะ เอ้าอะไรเนี่ย ทางหนึ่ง เอ้าโอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ WarZ 2K นะครับผมเซิร์ฟก็เป็นแนว PVP นะครับของก็มีเป็นพวกเซต50 150 นะครับนี่นะตามรูปโปรโมชั่นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟเขามีแพ็กเกจรักแม่นะครับ Love Mom ก็คือเป็นแพ็กเกจ399 นะครับนี่นะก็จะได้ตัวละครของบาบาบานะครับตามนี้เลยนะครับเปิดขายเมื่อวานกับวันนี้นะครับจำนวนจำกัดเนาะแล้วก็สายฟาร์มตอนนี้ก็มีตู้ craft ให้แล้วนะครับเธอเป็นแนวฟาร์มหาของได้ด้วยโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวรับชมคลิปให้สนุกครับ โอ เคสวย ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพ
ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อุ้ย เฮ้ยไม่ตาย เอ้าเลือดตกตาย ตาย <laughs>
ตีมาหน่อยตีมาหน่อยฮัลโหลตีมา ยิงกูอย่ายิงกู อย่ายิงกู
บนบ้านสองชั้นมี SP
ครับลูกชาย
ขยะ
เอ้า กูโดนด่า ล่าสุดกูทำแคนใหญ่หัวร้อนชิบหายแล้ว อู้เชี่ย โทษครับโทษครับ โทษครับ โอ้โหไม่ไหว โดนเลยกูอุ้ยสวยที่กูลง50มาอ่านละสัตว์เจอกู ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยสัตว์ลุยหน่อยเว้ย เอาดิเด้อ โอ เค คนลงช่วยก็ชื่นใจเว้ย <laughs> อุ้ยขึ้นมาแล้ว2 ตัว สัตว์เห็นละ ผมไม่ตาย ไป โอ้โหแม่งดักแล้ว ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อุ้ยเด็กๆชาร์จเลยเหรอ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยสวยเนี่ย โอ้มีห้องนู้นอีก เฮ้ย เอาตัวนั้นก่อน ช่วยกันช่วยกัน ไป
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
โอ้เด็กๆทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมาเลยไว้ก่อนแป๊บนึง
มันเข้าได้นะเว้ยถ้าพวกมึงไม่อื่นกันนะ
ขอยัดตัวก่อน ขออนุญาต <coughs> ขออนุญาตครับ ผมว่าผมก็ทำเกมช่วยเด็กๆอยู่ ขออนุญาตเอาอิ่มกัน อุ้ยส่วนได้นะเอาดิ ไปหนึ่ง
สดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่ง
อุ้ยโอ้โหโดนสวนชุดเดียวไอ้เหี้ยกูลืมปั๊มยา ไม่เป็นไรได้ยัดตู้อยู่ครับ โห ก็ได้อยู่นะ เอ้าสวยดิอย่างเงี้ย โอ้โหหลังยิงอีก ไอ้สัตว์ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ ยังไม่เกือบตายเหี้ย เฮ้ยเอ้าเหี้ยเอ้า กูงงไปหมดแล้วเอาดิ ไประเบิด
ยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไป
ขอคืนหน่อย
ซะแล้ว
อุ้ย เฮ้ยมาแล้ว กูเปลี่ยนแม็กอยู่ น้อง จะน้อง เอาดิ ตาย
สดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็น
โอ้ยสวยก็เล่นเป็นนี่หว่า สวยครับ เก่งมากเก่งมากเด็กๆ <laughs> พี่หมุนให้ชิวๆอ่ะอันนี้ผมที่กับเด็กในเซิร์ฟนะครับ ถือว่าได้เล่นแม่ง บางคนเติมไม่มีคนเล่นก็หาที่มั่วๆแบบผมได้นะ ลองดูครับเอ้า ตึกมันลูดเหรอ ว่ากูก็โดดนะ มันเป็นเหี้ยวะ โอ้ยตู้เต็ม บรรลัยละ เอาปืนไว้ในตัวดีกว่า ไป มีเรื่องแล้วครับ ไป โอ้ย เซตผมมันก็คือเซตเดียวกับเขานะครับแต่เป็นรักแม่นะทุกคน พอๆกันครับคือต้องจัดการ ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไป
โดดมาดิ <laughs> โดดมาดิพ่อหนุ่ม โดดเปล่า ไม่โดดกูไล่เด้ ตาย อ้าวสวยเพื่อน ยิ้ม ยิ้มครับไปเร็ว อย่าสงสัยในเพ <laughs> วัยรุ่นวาโลแรนต์เหรอ
ไอ้เพื่อน มันโดด
อ้าวหลุดแล้วเนี่ยเราเอ้า
ไปแล้วเพื่อนไป
ตาย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
มาไงครับเนี่ย
ขอโทษขอโทษ ตามกูเองมึงตายนะตามมากูมึงตายนะเพื่อนกูอยู่เหรอ
พี่ย้ายก่อนดีกว่า เฮ้ย
สีไม่แมนสีไม่แมน
ไปตีหน่อยตีหน่อยครับตีหน่อยครับ
โอ้เพื่อนไม่รักกูเลย
ผมแม่ตีผมหน่อย ตีหน่อยใครมีตีมั่ง
เอาวันเพื่อนยิงเลย
เฮ้ยตึกมันเป็นอะไรวะมันรูดจังวะเฮ้ย โอ้ย ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อุ้ยระเบิดเลย อุ้ย
ข้างล่าง50เต็มเลยเพื่อน
เฮ้ย โหเห็นกู
ห้องกล่องห้องกล่องห้องกล่อง เหรอ
โอ้โหไม่ตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวลืมหัว ไม่เป็นไรก็ได้ <laughs> กูไม่เอารอชีวิตรอดกลัวชีวิตรอด เจ็บ เฮ้ยโหแม็กหมด โอ้โห โอ้ เอ้า สวยดิอย่างงี้ ระดับบนตึกเคลียร์สวยเลย มา
เฮ้ยมึงเก็บปืนกูไปเหรอ
ปืนอะไรกูไม่ได้เก็บ
ไม่กูคุยกับเพื่อนในเทส
ฮะ
ระเบิด
เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เยอะไปพี่ใจเย็นโอ้ยเดี๋ยว
สวยเพื่อนสวยเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ถ้ากูปั๊มติดนะ ตายระเบิดหนึ่ง
ตีมาตีมา เพื่อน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 
โอ้โห ตายหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
จีบหายแล้วขอโทษ กูขอโทษ มาดิตายหนึ่ง ขออนุญาตหิว ระเบิด
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ระเบิดอีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย โอ้ไม่ตายอีกแล้วอะไรอ่ะถึกจังวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย
อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู
แม่งเอ้ยมันเซ็ตไก่นะเว้ย
โอเค
โอ้ยกู
น้อง
อ๋อล่าสุดเหมือนจะทะเลาะกัน
เก็บไว้ของกูไอ้สัตว์
ใจเย็นครับคนไทย
ของกูสองเซตอะมึงเอามาดิ
ตัวปืนอยู่นี่มาเอาดิ โห
ไหนอะของกูอยู่ไหนอะ
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เนี่ยของมึงไอ้เหี้ยกูทิ้งอะไรกูตาย
ไม่มึงเก็บของกูไปสองเซตแล้วมึงบอกว่ามึงได้เซตเดียวคือ
สองเซตที่อะไรกูได้ตัวปืน
โอ้ยมาละ
ของมึงอ่ะที่มึงแตกอ่ะ ตัวอะไร
เบาเลยเฮ้ย เบาก่อนเบาก่อน เบา
โหลโหล
หาตี้ครับหาตี้ครับ
อ๋อ วัด
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ตายหนึ่ง อุ้ยเชี่ย ระเบิดเลย ระเบิดอีกหนึ่ง หมด
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
หมดปะวะ มันจัด โอ้ยอิ่มครับอิ่ม ตายอีกหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เฮ้ยเชี่ย ตายอีกหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ไปดีกว่า ไอ้ปืนแม่งกระเด้งไงฮะเอ้ย ของมันกระเด้ง
ไอ้บัวมันมึงไปรถแกนไปกูเห็นแล้วกูรับไม่ได้วะอย่างโนเนม
นี่ดันกระเด้งถูกจุดด้วยนะกระเด้งเข้ารู ได้อยู่ครับ ตอนยิงแตกแล้วฟินดีวะ ฟินจัด
ดีมาดีมา
กูจัดหมดเลยมาดิ เอาไปเนี่ย ใครเนี่ยมาไงเนี่ย มาไงครับเรา โอ้ยเว้ย สองตัว ขอยัดของก่อนดีกว่า เฮ้ยหมดแล้ว <laughs> เลิกกูหลอกขออนุญาต
อะไรมึงหลอนเหี้ยอะไรไหนไอซี
ขออนุญาต
ตดยังไม่ทัน
กูจะรั่ว
ขออนุญาตสับหลอกไอ้เหี้ย
หายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย มาดิครับ มาดิครับ โอ้โหเฮ้ยโลตั้งไม่ติด
วอตีเอพีไอ้น้องรู้จักเปล่า
โข่ยเอ้ยเรียบร้อยดิอย่างงี้โอเค ไม่เป็นไรได้อิ่มอยู่